และตอนนี้ครับเพื่อนๆเราก็อยู่ที่หน้าบ้านตัวอย่างครับของโครงการ The Eternity Greenwood ครับรังสิตวงแหวน ซึ่งด้านหลังเราครับก็เป็นไซส์ M L และ เอ็กซ์ แอล นะครับซึ่งแต่ละหลังเนี่ยเดี๋ยวปินจะพาเพื่อนๆไปดูทีละหลังครับวันนี้พิเศษหน่อยเพราะว่าเรามีคุณบุ้งมาด้วยครับ
สวัสดีค่ะ บุ้งค่ะ บุ้งเลิกดีค่ะ
ติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็ติดตามได้ที่เพจ Facebook นะคะ Instagram แล้วก็เว็บไซต์ค่ะ
โอเค พาเพื่อนๆเนี่ยไปดูจากภายนอกก่อนเลยครับบ้านของโครงการ The Eternity นะครับก็จะทำเป็นลักษณะของ Modern Loft ครับเพื่อนๆแล้วก็มีการตัดด้วยวัสดุที่เป็นไม้สังเคราะห์เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะสึกหรอหรือว่าจะไม่ทนทาน การที่มีไม้มาอยู่บริเวณด้านหน้าเนี่ยแล้วเปิดรับตั้งแต่ชั้นล่างจนถึงชั้นบนเนี่ยทำให้บ้านนะครับดู soft ขึ้นแล้วก็ดูเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเข้ากับบรรยากาศของพื้นที่สีเขียวมากๆเลย ที่สำคัญนะครับโครงการนี้ให้ระบบป้องกันความปลอดภัยรอบบ้านเลยครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีเกิดการงัดแงะเนี่ยก็จะมี alarm เกิดขึ้นเตือนไปที่มือถือของลูกบ้านและที่รปภ.เช่นเดียวกันครับ เราพาเพื่อนๆนะครับมาดูตั้งแต่ลานจอดรถหน้าบ้านเลยครับต้องบอกว่าตั้งแต่ไซส์ M เป็นต้นไปนะครับขนาดที่จอดรถก็จอดสำหรับสองคันครับคุณบุ้งรู้ไหมว่ารถคันใหญ่หรือรถคันเล็กเนี่ยก็จอดได้ไม่มีปัญหา
แล้วมันจอดได้ตั้งแต่ไซส์ขนาดบ้านไซส์ M เลยนะ
ใช่ซึ่งอันนี้เนี่ยจะลดปัญหาความแออัดของพื้นที่จอดรถซึ่งหลายๆโครงการหมู่บ้านจัดสรรพบปัญหานี้มากๆเลยก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าโครงการนะครับจะให้มาเป็นลักษณะคอนกรีตหน้าเรียบนะครับเราก็สามารถไปทำคอนกรีต
อืม มันทำอะไรได้บ้างไหม อ๋อ
stamping ในลวดลายที่เราชอบเองได้เลย
และที่บุ้งเห็นเพิ่มนะคะปินก็คือว่ามันจะมีนี่ปูรูปลั๊กเห็นไหมคะรูปลั๊ก
อ่าใช่เลย
ซึ่งสมมติว่าอนาคตเราใช้รถ อี วี เราก็สามารถชาร์จแบตตรงนี้ได้เลย
ตรงนี้ได้เลยอันนี้ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นรถที่เป็นอนาคตของพวกเราและบ้านหลังนี้ก็รองรับอนาคตนั้นเรียบร้อยแล้ว
อืม
งั้นเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูข้างในกันดีกว่านะครับบุ้ง
ค่ะ
ไปเลยครับ โอ้โห เราเข้ามาข้างในกันแล้วครับเพื่อนๆประทับใจมากๆตั้งแต่เข้ามาเลยอ่ะ
โหไม่อยากจะเชื่อเลยคือพื้นที่ของไซส์ M อ่ะมันคือ ห้าสิบจุดสี่ ตารางวา จะออกมาหนึ่งร้อยแปดสิบห้า
แล้วพื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่ครับคุณบุ้ง
ตารางเมตรค่ะ ซึ่งมันดูใหญ่กว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย
มากๆนะคืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาดีไซน์เนี่ยตั้งแต่ตัวประตูเนี่ยคือเขาทำความสูงแต่พื้นจนถึงเพดานอะคือมันแทบจะไม่ใช่ประตูไปแล้วมันแทบจะเป็นผนังอีกบานนึงอะซึ่งเป็นผนังที่เป็นกระจกแล้วแบบมันทำให้บ้านดูโปร่งมากๆเลย
เป็นผนัง
รับแสงทั้งหมดสามด้านโอ้โหให้ดูโปร่งมากจริงๆ
คือประตูเนี่ยคือใหญ่มาก คือสามารถขนเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆเข้ามาได้สบายๆ
อ่าใช่เพราะว่าบางคนอาจจะมี pain point จุดหนึ่งก็คือขนพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่ๆเข้าบ้านไม่ได้ <laughs> เพราะประตูบ้านมันเล็กมากเลยจุดเด่นของโครงการนี้นะครับเขาก็ให้กระจก
ใช่ใช่
ตัดแสงมาด้วยทุกหลัง
อ่าอย่างนี้มันก็กรองแสงได้ในตัวเลยเนาะ
ถูกต้องครับ เพราะว่าบ้านที่เปิดรับแสงธรรมชาติมากๆเนี่ยจำเป็นจะต้องจัดการพลังงานให้ดีนะครับ เพื่อไม่ให้มันสิ้นเปลืองจนมากเกินไป คือพื้นที่ส่วนกลางที่นั่งพักตรงนี้นะครับ พื้นที่นั่งเล่นเนี่ยต่อเนื่องจนไปถึงจุดที่นั่งทานข้าว คือมัน มันต่อเนื่องจนทำให้เรารู้สึกมันเป็นเนื้อเดียวกัน มันไม่สะดุดสายตาเลยอะจัดวางได้ดีมากๆจริงๆนะ
ใช่ใช่มันใช้งานได้สะดวกมากๆด้วยค่ะ
มากๆมากๆครับ ดีมากๆเลย เราพาเพื่อนๆไปดูส่วนอื่นกันต่อดีกว่าไป นี่เลยบุ้ง จุดที่ปินบอกเมื่อกี้นะว่าส่วนของห้องนั่งเล่นเนี่ยแล้วมันต่อเนื่องมาถึงจุดที่ทานอาหาร แล้วดูดีๆนะสังเกตนะ จิตวิญญาณคนเป็นแม่ต้องมาแล้ว ห้องครัวต่อกับชุดทานอาหารตรงนี้
คือตอนแรกที่บุ้งมองไว้ก็คือบุ้งดูแบบแบบแปลนในโบรชัวร์ใช่ไหมบุ้งรู้สึกว่าเอ้ยอย่างเราเนี่ยควรจะชอบไซส์ไหนแล้วก็เลยมองเป็นไซส์ใหญ่หน่อยพวก
อ่า
L หรือว่าเอ็กซ์
อ่า
แอล
เรามองอนาคตไปเลย
ใช่แต่พอมาดูจริงๆแล้วแบบเฮ้ยไซส์ M มันมันโอเคนะขนาดมันใหญ่กว่าที่เราคิดเยอะ
ใช่ มันอาจจะเป็นเพราะว่าการจัดวาง layout แล้วก็ฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยเขาดีไซน์มาได้ดีมากจริงๆ มันทำให้เรารู้สึกไม่อึดอัดเลย แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นส่วนเดียวกัน แล้วก็มันลงตัว
มันมองแบบ
อันนี้อันนี้มันลงตัวจริงๆ
กว้างแบบอืม
ใช่ แล้วก็มองทะลุถึงหลังบ้าน ที่สำคัญรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาอะทำห้องครัวที่แบ่งโซนมาเรียบร้อยแล้ว
อืมอืม
แล้วก็มีประตูหลังบ้านออกได้เลย ซึ่งตรงนี้มันทำให้การทำอาหารเนี่ยไม่มีการรบกวนเข้ามาส่วนกลางภายในบ้าน
เพราะว่าเขาให้ประตูปิดมาด้วยเนี่ยที่สำคัญตรงนี้แหละค่ะ
ถูกต้อง นอกเหนือไปกว่านั้นนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าบ้านทุกๆหลังเขาดีไซน์ให้มีห้องนอนข้างล่าง แต่จริงๆแล้วมันจะเรียกห้องนอนสักทีเดียวก็ไม่ถูกนะ เพราะว่ามันเป็นห้องที่สามารถจะไปจัดสรรฟังก์ชันทำงานในด้วยตัวเองได้ เพิ่มให้เพื่อนๆนิดนึง หลังนี้อัจฉริยะมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆรู้นะครับ บริเวณสวิตช์ไฟนะครับที่จะเดินขึ้นโถงข้างบนเนี่ยเขาติดตั้ง motion sensor มาด้วย เราไม่ต้องมาคอยเปิดปิดไฟ เมื่อคุณเดินขึ้นบันไดไปเนี่ย ไฟจะเปิดให้อัตโนมัติ และเนี่ยครับขนาดแค่เรามาดูแค่พื้นที่ส่วนกลางของโถงนั่งเล่นนะครับเราก็จะเห็นว่าโครงการหมู่บ้านนี้เอาใจใส่ในทุกๆรายละเอียดจริงๆ และที่สำคัญก็คือเขาเชื่อมต่อคนในทุกๆวัยเข้ารวมเข้าหากันครับเราจะเห็นได้ว่าการที่เขาเตรียมพื้นที่ตรงนี้เพื่อสำหรับผู้สูงวัยในอนาคตเนี่ยก็เป็นส่วนเล็กๆน้อยๆที่มันสำคัญมากๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูชั้นบนกันครับไป โอ้โห บ้านหลังนี้เขาเก็บรายละเอียดได้ดีจริงๆเลยอ่ะ บุ้งดูดิ อันนี้ โถงพักส่วนของพื้นที่ชั้นสองก่อนที่จะเข้าห้องนอน Master Bedroom ห้องนอนที่สอง ห้องนอนที่สาม คือตรงนี้ก็มีพื้นที่ area เล็กๆนะสำหรับการจัดวางที่ อันนี้เขาทำตัวอย่างมาเนาะเขาทำมาเป็นพื้นที่นั่งอ่านหนังสือ ซึ่งเป็นรู้สึกว่าเออมันจัดวางได้ดีอะแล้วมุมแบบนี้มันพอมันมีในบ้านมันรู้สึกอบอุ่นมันดูน่ารักยังไงก็ไม่รู้อะ
จริงๆถ้าบอกว่ามีเด็กใช่ไหมคะจริงๆก็ทำอาจจะกั้นนิดนึงตรงนี้แล้วแบบทำเป็นสเปซเล็กๆสำหรับแบบว่าเก็บของอ่าได้เหมือนกัน
อ่า สำหรับเด็กเล็กอ่าโอเค เยี่ยมเลยอ่ะ แล้วก็ต้องบอกงี้ว่าบันไดที่โครงการนี้ให้มานะครับ เป็นบันไดที่ลูกตั้งลูกนอนเนี่ยสะดวกครับ ก็คือหมายถึงว่าเดินแล้วมั่นคงปลอดภัย แล้วก็มีจุดพักบันไดถึงสองจุดทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยก็เดินแล้วก็ปลอดภัยด้วย
คุณแม่ไม่บ่นแน่นอนค่ะอย่างเงี้ยอืม
อันนี้ดีจริงๆ เราไปดูทีละห้องกันเลยครับ มาดูห้องนอนที่ สอง ของบ้านไซส์ M กันครับ ก็จะเห็นว่ามีขนาดที่ไม่เล็กนะครับ แม้ว่าจะไม่ใช่ Master Bedroom บอกเพื่อนๆสักนิดนึงก่อนครับบุ้งเพราะว่าห้องนอนของไซส์ M เนี่ยทั้ง สอง ห้องที่เป็นห้องนอนที่ สอง และห้องนอนที่ สาม นะจะใช้ห้องน้ำร่วมกันในชั้น
อืม
สอง บริเวณด้านนอกนี้นี่เอง ซึ่ง Master Bedroom จะมีห้องน้ำภายในตัว
อืม
แต่ว่าถ้าวันข้างหน้านะครับบุ้งฟังก์ชันในห้องนี้เราอาจจะไม่ได้ใช้เป็นห้องนอนเสมอไปเนี่ยก็อาจจะสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นก็ได้
เนี่ยคือถ้าบุ้งมองไว้สมมติว่าอนาคตอยากจะทำให้ห้องมันใหญ่ขึ้นมีห้องนั่งเล่นในตัวอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบทุบตรงนี้ได้หรือเปล่าเพราะเมื่อกี้มีคุยกับเซลล์ไว้เหมือนกัน
อ่าฮะ อ๋อเข้าใจ จริงๆ ตรงนี้ต้องบอกว่าโครงการนี้นะครับก่ออิฐฉาบปูนเป็นแบบ conventional นะ มันไม่ใช่ precast เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะปรับปรุงหรือแก้ไขแบบแปลนอะไรบางอย่างมันสามารถทำได้ครับ โอ้โห เพื่อนๆ ตอนนี้เป็นมาอยู่ที่ห้อง Master Bedroom ของบ้านไซส์ M แล้วว่า นี่มันใหญ่กว่าที่เราคิดมากๆเลยนะเนี่ย
สุดๆนี่คือแบบสามารถวางโซฟาได้อีกตัวหนึ่งชัดๆเลยใช่
คือใหญ่จริงๆ พื้นที่เหลือเยอะมากๆ แล้วการจัดวางครับ ช่องแสงอย่างที่เราบอกนะว่า มันคือประตูที่สูงอ่ะจนถึงเพดานเลยอ่ะมันโปร่งมากๆเลย แล้วก็มีการทำช่องแสงหัวเตียงทั้งสองข้างขนาบกัน คือรับแสงธรรมชาติทำให้เรารู้สึกสดชื่นมากๆนะ
แล้วนี่มีตู้เสื้อผ้าที่แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนแล้วก็มีห้องน้ำที่เป็น
อืม
ข้างในส่วนตัวอีกต่างหาก
ใช่
ขนาดห้องน้ำก็ไม่เล็กนะใหญ่เหมือนกัน
<laughs> และที่สำคัญคือเขาก็มีช่องแสงอีกแล้วอ่ะทำให้เราเวลาแต่งตัวหรือแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแสงจริง
ถูก ใช่เห็นชัด
อันนี้ดีมากๆเลย ดีมากๆจริงๆครับ พาเพื่อนๆไปชมรอบๆกันดีกว่าไป ว้าว พาเพื่อนๆมาดูบ้านไซส์ L ครับ Companion ของโครงการ The Eternity Greenwood
เฮ้ยมันมันใหญ่แบบใหญ่กว่าคิดว่าไซส์ M ใหญ่แล้วไซส์ L นี่ใหญ่กว่าแบบ
เดี๋ยวนะ จากในแปลนนะบุ้ง ในแปลนเนี่ยเขาบอกว่าที่เนี่ยจะใหญ่เพิ่มขึ้นอีกราวๆสามสิบ กว่าตารางเมตร
ตอนแรกไม่คิดว่าจะมันจะขนาดเนี้ย
แต่นี่มันก็ใหญ่ มันก็ใหญ่ขึ้นมากแล้ว เมื่อกี้ไซส์
เออ
M เราว่าใหญ่แล้วอะสวยลงตัว layout ใช้งานได้จริง
คือมันมันคือเข้ามาแล้วรู้สึกเลยว่ามันแบบเหมาะกับอาจจะเป็นครอบครัวใหญ่นิดนึงมีตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่รุ่นเราก็อาจจะมีรุ่นลูกเราอะไรอย่างเงี้ยมันเหมาะมากเลยค่ะ
ใช่ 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 คุณปู่คุณย่าเราแล้วก็รุ่นห่ลานเขานั่นเอง
ใช อืม
อันนี้ดีมากๆ และส่วนนี้ครับก็เป็นส่วนที่นั่งทานอาหารร่วมกันนะครับที่ต่อเนื่องมาจากส่วน common area หรือว่าส่วนกลางร่วมกัน ทุกๆ หลังนะครับ โครงการเขาก็จะให้ตัวผนังที่เป็นกระจกอลูมิเนียมมานะครับ แต่ถ้าเกิดบ้านไหนเนี่ยตัดสินใจแล้วว่าจะไม่มีครัวไทยเนี่ยจะมีแต่ครัวฝรั่ง ก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องมีกระจกกั้นนะ แล้วก็ทำเป็นบาร์เคาน์เตอร์อย่างนี้ได้ พร้อมในการสังสรรค์ปาร์ตี้ อันนี้ดีมากๆเลย
มันดูโปร่งขึ้นด้วยนะอย่างเงี้ยอืม
ใช่และเชื่อได้ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นไซส์บ้านที่เป็นเป้าหมายของใครหลาย ๆ คนนะสำหรับคนที่แบบว่าสร้างเนื้อสร้างตัวประมาณหนึ่งแล้วอะบุงคิดดูดิ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกรวมถึงตัวเราเนี่ยโอ้โหอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา
ใช่ คือมันดีตรงที่แบบพอมันเป็นไซส์ประมาณนี้เนี่ยพอมันอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาคือพื้นที่มันดูไม่อึดอัด
ใช่
อืมแล้วมันก็อยู่กันแบบสามารถคุยกันได้ทุกๆคนมุงว่าอย่างเงี้ยอยู่กันแบบหกเจ็ดคนเนี่ยสบายๆเลยอืม
ใช่ สบายจริงๆ สบายจริง ๆ ข้างล่างก็ยังให้ห้องนอนมาเหมือนกันนะ แล้วก็มีขนาดใหญ่ขึ้น ที่สำคัญก็คืออย่างที่ปินบอกไปแหละว่าห้องนอนเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้เป็นห้องนอนอย่างเดียว ถ้าเราเปลี่ยนมันให้กลายเป็นนั่งห้องทำงานก็ยังได้เลยครับ
ใช่
แต่ว่านอกจากประตูบ้านที่แตกต่างจากไซส์ M แล้วเนี่ย ชั้น สอง นี่สำคัญมากๆ เดี๋ยวปินพาไปดูนะครับ ความแตกต่างของไซส์ M และไซส์ L อยู่ที่ชั้นสองเนี่ยเป็นไฮไลท์เลยครับ ไปดูกันเลยครับไป โอ้โห ตรงนี้นี่เหมือนเป็น signature ของโครงการไปเลยครับบุ้ง
โอ้โหดูตรงนี้มันกลายเป็นแบบกลายเป็นเคาน์เตอร์บาร์ไปเลยนะ
ใช่ มันกลายมันกลายเป็นพื้นที่ที่เราสามารถจัดวางกลายเป็น showcase อะไรบางอย่างได้นะ ใครที่มีของสะสมอะไรบางอย่างอ่ะตรงนี้อาจจะกลายเป็นพื้นที่ที่โชว์ของได้เลย
ทำเป็นชั้นแบบโหได้เยอะเลยตั้งแต่ตรงเนี้ยถึงแบบตัวฝ้าเนี่ย
เพราะว่าแม้กระทั่งไซส์ M เนี่ยพอมาถึงไซส์ L นะ พื้นที่ตรงโถงส่วนนี้ก็ยังถือว่าอย่างที่ปินบอกอะปินรู้สึกเหมือนเป็น signature จริงๆอ่ะมันสวยแล้วมันก็ดูลงตัวใช้พื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่ว่างเปล่าได้มีประโยชน์มาก
แล้วตรงเนี้ยมันใหญ่ขึ้นด้วยแล้วมันสามารถนั่งสบายๆได้อีกต่างหาก
ๆอ่าใช่ ใช่เลยใช่เลยสำหรับคนที่แบบต้องการมุมแยกพักเงียบๆอะไรอย่างนี้
อืม
work เลย ไปดูห้องอื่นกันต่อดีกว่าไป มาดูห้องนอนห้องที่สองกันดีกว่าครับ ห้องนี้เนี่ยต้องบอกว่าใครมาเห็นห้องตัวอย่างเนี่ยโดนตกแน่นอนเลย
ตอนเดินเข้ามาตอนแรกอยากจะบอกว่าอยากจะกรี๊ดเลยแหละเพราะว่าแบบมีลูกด้วยไง
<laughs> อ่าเห็นแล้วแบบโอ้ยเหมาะมากๆลูกสองคนน่ารักมากๆห้องนี้
เออ แล้วสมมติว่า เอ อเป็นทั้งผู้ชายคนผู้หญิงคนอย่างเงี้ยกำลังดีเลยค่ะ
คือบอกว่าไซส์ L เนี่ยเราก็เริ่มสงสัยแล้วว่าแล้ว เอ็กซ์ แอล มันจะใหญ่ขนาดไหนกันนะ เราไปดูห้องนอนห้องที่ สาม กันเลยดีกว่าครับไป พามาดูห้อง Master Bedroom ของบ้านไซส์ L Companion ครับ อลังการมาก ๆ อยากจะให้โครงการทุกโครงการในเมืองนะ มาดูนิยาม Master Bedroom ที่นี่ซะหน่อย
มัน
นี่สิ Master Bedroom
ยิ่งกว่า master นี่ต้องบอกยิ่งกว่า master อีกค่ะตอนเนี้ย
<laughs> ใหญ่ โอ อา แล้วก็ดูโปร่งโล่งสบาย คงคอนเซปต์
นี่โดยเฉพาะนี่เหมือนกันเลย
เหมือนกัน
นี่ตรงนี้
มีระเบียง
ใช่
ตัวหน้าต่าง บานกระจกนะครับ สูงถึงเพดาน แล้วก็รับมาจนถึงหัวเตียงด้านข้างทั้งสองข้างนี้เลย
ด้านข้างนี้ด้วย อืม
แล้วที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าไม่ว่าจะไซส์ไหนครับบุ้งก็เรียกได้ว่าคล้ายคลึงกัน จัดวางฟังก์ชันใกล้เคียงกันแตกต่างที่ขนาด
อืมอืม
แล้วก็ฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆนั่นก็คือบ้านไซส์ L เป็นต้นไปจะมีห้องน้ำในตัวห้องนอนทุกๆห้องอ่า
ทุกห้อง อืม
แต่ห้องนี้พิเศษนิดนึงนะสำหรับปินนะปินก็รู้สึกว่าเนี่ยเขาทำ partition แบบนี้มันไม่เห็นประตูห้องน้ำมันดูแบบลงตัวมากๆ อย่างเงี้ยมันดูมีคลาส เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูรอบๆดีกว่าครับบุ้งไป ตอนนี้ครับบุ้งเราก็มาอยู่ในบ้านไซส์ใหญ่สุดนะครับ ก็คือไซส์ เอ็กซ์ แอล ครับ ไซส์ Harmony นั่นเองครับ
ค่ะ
บอกความรู้สึกสักนิดนึง ตอนนี้เราอยู่ในโถงส่วนกลางของบ้านเนี่ย
โห
บุ้งรู้สึกไง
คือมันโปร่งมากเลยค่ะ เพราะว่ามันมีหน้าต่างทั้งหมดสามด้านเลยอืม
แล้วปินจะบอกบุ้งนี้ว่าไม่ใช่แค่เปิดสามด้านตรงนี้นะ เขายังกระเถิบด้านหน้าเนี่ยพื้นที่ส่วนด้านหลังเนี่ยให้มีพื้นที่มากขึ้น
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยการรับแสงทั้งหมดเนี่ยจะทำให้บ้านดูสว่างมากๆเลย อย่างเพื่อนๆเห็นปินอยู่ตอนนี้ใช่ไหมจะเห็นว่าภายในบ้านมันดูสว่างสดใสมากๆเลย เพราะว่าบ้านหลังนี้นะครับอย่างที่ปินบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่ามันเป็นบ้านที่ได้รับความคิดในการออกแบบทำให้มีแสงธรรมชาติเนี่ยเข้าบ้านมามากที่สุด และที่สำคัญนะถ้าสังเกตเนี่ยคือตัวบานหน้าต่าง บานประตูนะครับ คือเขาจะพยายามทำให้สุดถึงผนังเลย
อื ม
มันจะแทบไม่มีขอบเหลือเลย
มันก็จะโปร่งแบบนี้เลยใช่
มันก็จะโปร่งมากๆ ใช่ครับ แล้วก็พื้นที่นี้อย่างที่เราบอกเป็น double volume ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าบุ้งมองขึ้นไปข้างบนเนี่ย อันนี้คือห้อง master bedroom นะ
อ่า
ก็จะเป็นห้องบนที่เป็นห้องนอนหลัก และสามารถมองรับวิว
อ่า เพราะว่ามันเป็นหน้าต่างหมดเดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งอืม
ใช่ มองรับวิวได้ทั้งหมดเลย แล้วก็มองเห็นข้างล่างด้วย
อ่าอ่าอ่า
ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าถ้าใครซื้อบ้านหลังนี้ไปเนี่ยก็อาจจะมีความคิดสร้างสรรค์อื่นๆนะในการจัดสรรพื้นที่ตรงนี้จะทำอะไรกับมันก็ได้
อืมอืม
พื้นที่ตรงนี้เนื่องด้วยว่าบ้านหลังนี้มันไซส์มันใหญ่มาก ใหญ่กว่าบ้านหลังไซส์ L เนี่ยถึงร้อยเป็นร้อยตารางเมตรอ่ะเพื่อนๆ ทีนี้พื้นที่ common area ตรงนี้เราสามารถจะจัดสรรมัน เราอาจจะทำเป็นโถงห้องชุดรับแขกตรงนี้ก็ได้
อืมอืมอืม
แล้วอาจจะแบ่ง space บางส่วนนะครับไปทำเป็นพื้นที่โต๊ะทานอาหารร่วมกัน ก็สามารถจัดวางได้นะ ก็คือจัดวางโต๊ะต่างๆ ได้ คือพื้นที่มันกว้างมากๆ อันนี้เป็นจะบอกอย่างหนึ่งว่าบ้านทุกหลังในนี้อย่างที่บอกไปแล้วเขาให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุ
ค่ะ
บุงคิดดูดิว่าผู้สูงอายุเขาควรจะต้องมีอะไรบ้างในบ้านยุคนี้
อ๋อใช่เพราะเมื่อกี้เข้าไปดู อืม ก็ที่จับเอยหรือว่าแม้กระทั่งตอนที่เดินเข้ามาเมื่อกี้ด้านข้างๆเนี่ยมันจะมีเป็น
อืม
slope ที่ให้วีลแชร์เนี่ยขึ้นมาด้วยอ่า
อ่า ถูกต้องครับ แล้วทุกๆหลังก็จะมีห้องนอนข้างล่างใช่ไหม
ใช่
ถ้าเราไปดูนะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำภายในตัวเนี่ยเขาก็ดีไซน์มาไว้แล้วว่า พื้นที่สำหรับห้องนอนข้างล่างเนี่ย ห้องน้ำก็จะเหมาะสำหรับผู้สูงอายุด้วย
มีที่จับให้ด้วยค่ะ
แล้วข้างล่างนะครับ บ้านไซส์นี้ไซส์ Harmony ไซส์ เอ็กซ์ แอล จะบอกว่ามีห้อง maid ด้วย
อ่าใช่
ซึ่งห้อง maid เนี่ย สิ่งที่สำคัญของความปลอดภัยคนในบ้านเนี่ยคืออะไรครับบุ้ง
ก็อย่างน้อยก็คือมีประตูให้เข้าเป็นสัดเป็นส่วนมีห้องน้ำเป็นสัดเป็นส่วนและที่เนี่ยนะคะประตูห้อง
อ่า ใช่
maid ของเขาเนี่ยอยู่ด้านนอกด้านนอกของอาคารดังนั้นเนี่ยทุกอย่างมันก็จะดูปลอดภัยมากขึ้นด้วยเราสามารถใช
แยกสัดส่วนกันทันที เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดกลางไปใหญ่
่
อยู่กันหลายท่านเนี่ยที่เนี่ย
อืม
work มากๆครับ
โอ้บุ้งเห็นแล้วบุ้งชอบเลยค่ะเพราะว่าที่บ้านบุ้งก็มีคนเยอะมากมีลูกมีครอบครัวของคนที่บ้านเยอะอืม
<laughs> ประสบการณ์ตรง งั้นเดี๋ยวปีนจะพาเพื่อนๆนะครับ พาไปดูรอบๆบ้านหลังนี้ตรงบริเวณชั้นหนึ่งครับ ว่ามีส่วนอื่นๆเป็นยังไงครับ
ค่ะไปดูกันเลยค่ะ
นี่ครับบุ้งและนี่ก็คือห้องนอนชั้นล่างนะครับที่ปินบอกบุ้งว่าทุกๆบ้านเนี่ยมีเลยแล้วก็ปินชอบมากๆเพราะว่าคุณแม่ปินเองเนี่ยก็อายุมากแล้ว
อา อาค่ะ
ท่านก็คงจะมีความเสี่ยงอะถ้าเกิดจะต้องเดินขึ้นบันได <laughs> ทุกๆวันนะนะแล้วห้องนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าห้องน้ำเขาจะดีไซน์พิเศษเอาไว้สำหรับผู้สูงอายุเลยคือมีราวจับมีอุปกรณ์ที่ช่วยในการพยุงในการอาบน้ำต่างๆดีมากๆปลอดภัยมากๆนะแล้วห้องนี้สังเกตไหมว่ามันค่อนข้างเงียบเลย
อืมอือๆๆ สะดวกสบายมากค่ะอืม คืออย่างเงี้ยถ้าบอกว่าบ้านไหนนะคะที่แบบไม่มีผู้สูงอายุเนี่ยอย่างบ้านบุ้งเนี่ยก็จะแบบเป็นแบบรุ่นแบบปกติแบบวัยรุ่นแล้วก็มีรุ่นลูกแล้วก็สามารถทำห้องนี้ได้เป็นแบบอย่างอย่างบุ้งเนี่ยก็จะเป็นสตูดิโอก็ได้
อ่า อ่า อ่าใช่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 
เพราะว่าบุ้งก็ทำงานทั้งภาพนิ่งทั้งวิดีโอมันสามารถต้องแบบใช้ทั้งตัดต่อเอยทำสีเอยต้องใช้สมาธิ
อืม อ่าฮะ
บวกกับความที่ห้องเนี้ยมันค่อนค่อนข้างจะเงียบ
เงียบจริงๆเนอะอัดเสียงตรงเนี้ยมุมเนี้ยโอ้โหดีมากเลย
ใช่ ใช่ก็ทำเป็นโต๊ะอะไรได้เลยตรงนี้ก็ค่อนข้างจะสะดวกเลยค่ะ
อืม และอย่างที่บุ้งบอกไปเมื่อกี้ครับว่าห้องนี้สามารถดัดแปลงไปทำเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับทำอะไรก็ได้ก็แล้วแต่เพื่อนๆครับว่ามีความต้องการจะใช้ไปทำอะไรเพราะว่าบางทีสามารถเอาไปทำเป็นห้อง home theater ก็ยังได้เลยอ่ะเพราะห้องมันเงียบมากจริงๆและเดี๋ยวปิ่นจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูส่วนอื่นๆของบ้านต่อเลยครับไปเลยดีกว่า
อาๆใช่ค่ะ ค่ะ
นี่บุ้งตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่ชั้นสองแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวก่อน
อา
หยุดพักกันแถวๆนี้ก่อนตรงโถงบันไดเพราะว่าอยากจะโชว์เพื่อนๆมากๆเพราะว่าหมู่บ้านนี้โครงการนี้
ค่ะ อืม
เขาทำจุดพักบันไดหรือโถงบันไดเนี่ยได้น่าสนใจมากครับหลายๆโครงการหรือหลายๆหมู่บ้านเนี่ยเขาจะปล่อยเป็นโถงสูงแล้วก็เท่านั้นอะ <laughs> ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรแต่ว่าที่นี่เขาก็ทำเป็นพื้นที่แบบเหมือนชั้นลอยขึ้นมาส่วนตัวปินมองนะมุมเนี้ยนั่งพักอ่านหนังสือก็ได้หรือทำเป็นห้องพักสำหรับผู้ใหญ่ก็ได้
ถ้าเป็นบุ้งอะคือด้วยความที่ที่บ้านบุ้งอะเราสะสมตัว
อือฮึ
figure ที่เป็นโมเดลกันอยู่แล้วบุ้งก็เลยคิดว่าอ้าวบุ้งทำมันเป็นชั้นแล้วบุ้งก็แบบโอเคเป็นตู้กระจกสำหรับวางแบบ
อ๋อ อ่า
figure หรือโมเดลอะไรอะไรก็ได้ที่เป็นของสะสมอย่างเงี้ยมันก็จะโอเคดูดีเก็บได้
อืม สังเกตง่ายเลยนะแฟนกลับมาบ้านเฮ้ยตัวใหม่นี่ว่ะเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยใช่ละ
อันนี้มันตัวใหม่นี่ว่ะ <laughs> ก่อนที่จะไปไฮไลท์ห้องต่อไปเนี่ยต้องบอกว่าเพื่อนๆครับห้อง Master Bedroom ของชั้นสองเนี่ยภูมิใจจะนำเสนอมากๆครับไปดูกันเลย นี่บุ้งนี่คือไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ Master Bedroom ใหญ่โอโถงกว้างขวางมากๆแล้วขอโทษนะดูดิรับแสงได้กี่มุมอะสว่างมากๆคือมันอยู่แล้วมันดูสดชื่นอะ
<laughs> ว้าว โห ห้องเนี่ยมันกว้างใช่ไหมแล้วเราสามารถวางโซฟาได้ด้วย
อ่า อ่า
มีเตียงได้ด้วยคือเวลาจะนั่งดูทีวีจะดูบนเตียงก็ได้โซฟาก็ได้เหมือนกัน
อ่า แล้วเรื่องที่ปินรู้สึกว่าปินชอบมากๆที่นี่เพราะว่าเพดานมันสูงมากครับบุ้ง
สองจุดแปดใช่ไหมคะอันนี้อืมใช่
สูงมากซึ่งมันสูงกว่าบ้านทั่วๆไปในมาตรฐานของคนไทยเลยอะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่บุ้งชอบนะคะก็คือตรงนี้เลยค่ะที่มันเป็นกระจกทั้งหมดตรงเนี้ยซึ่งเราสามารถมองลงไปเห็นห้องนั่งเล่นด้านล่างเราก็จะรู้ว่าเอ้ยมีใครทำอะไรอยู่ด้านล่างหรือเปล่า
อือหือ อ่าฮะ
หรือแม้กระทั่งเวลาแบบอย่างบุ้งก็เป็นเจ้าแม่ Shopee ไงก็จะมีคนมาส่งของตลอดเลยแล้วก็จะ
อ่ะอันนี้ดีมาก
อ่ามันก็
เราก็จะเห็นเลยเนอะว่าใครไปใครมาใช่ไหม
ใช่ด้านหน้าเนี่ยมันทะลุออกไปมองไปเห็นเลยว่าด้านหน้าบ้านเป็นยังไงอืม
ใช่ เพราะอย่างน้อยถ้าเกิดมีแขกอยู่ข้างล่างหรือว่ามี อะไรก็ก็แก๊กๆข้างล่างเราก็มองเห็นได้ทันที
ใช่ แล้วแบบโดยเฉพาะนี่เลย นี่ค่ะ walk in closet เข้าไปได้เลยนะคะ ซึ่งเวลาในห้องเนี้ยที่เขาตกแต่งอ่ะเขาตกแต่งออกมาดีมากๆเลยค่ะ เป็นสัดเป็นส่วนเลยก็เป็นไอเดียดีๆสำหรับคนที่ต้องการที่จะมาอยู่บ้านหลังนี้นะคะ
อืมใช่ อย่างห้องตัวอย่างเนี้ยนะครับเขาก็ทำเป็น walk-in closet แบบตัว L ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมาอยู่เองเงี้ยอยากจะทำเป็นตู้หมดเลยก็ยังได้นะครับเพราะว่าเขาก็แบ่งสัดส่วนเป็นช่องแสงตรงนี้สำหรับการแต่งหน้าแบ่งสัดส่วนแล้วสามารถทำให้เพื่อนๆนะครับมีพื้นที่ในการจัดเก็บของได้มากขึ้นด้วย
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
เราไปดูข้างในกันดีกว่า นี่บุ้งเรามาดูห้องตัวอย่างที่เขาทำเป็น walk-in closet นะครับเขาก็จัดฟังก์ชันออกมาได้ดีมากๆเลย
อืม
ให้บุ้งดูก่อนเลยนี่สำหรับสายแฟชั่นนะครับ
โอ้โห ชอบมากชอบมากเพราะว่ามันสูงมากเลยค่ะแล้วมันก็แบบด้านบนเนี่ยมันเป็นที่เก็บของได้ด้วย
อ่า ใช่
จะมาเก็บอะไรที่มันแบบเราไม่ค่อยได้ใช้อย่างเช่นกระเป๋าเดินทางเอยหรือ่แม้กระทั่งอาจจะเป็นผ้าห่มผ้าปูผ้านวมอะไรก็แล้วแต่ที่เราแบบไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็วางเก็บด้านบนได้เลยอืม
ใช เออใช่นะ อันนี้จริงเลย แล้วก็ความสูงของมันเนี่ยก็บอกเลยว่าใส่โค้ทนี่ยังสบายๆเลยนะ สามารถแขวนได้ดีมากๆเลย
คือผู้หญิงใส่เดรสได้เลยอ่ะอ่า
ได้เลย แล้วอันนี้เขาแบ่งซ้ายแบ่งขวาแต่บนความเป็นจริงนะเพื่อนๆ มันไม่มีทางพอหรอก มันต้องไอเนี้ยอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นตู้อีกใบหนึ่ง
ถ้าเป็นบุ้ง
ให้คุณผู้หญิงสองใบไปเลย ผู้ชายเนี่ยเหลืออาจจะเหลือแค่ครึ่งใบด้วยซ้ำ
ถ้าเป็นบุ้งอะบุ้งทำตู้ปิดแน่นอนอันเนี้ยเพราะว่ามันแบบมันใส่ของได้อีกเยอะมากอืม
ประมาณนี้ เยอะมากจริงเยอะมากจริงแล้วก็มีพื้นที่นั่งวางอย่างนี้ คือออกแบบมาเป็นบ้านตัวอย่างที่ฟังก์ชันเหมาะมากๆ
ปรินลองดูอันนี้ดิ
ให้นิดนึง
อืม
อันนี้เนี่ยเหล่าบรรดาสาวๆ ก็จะแต่งหน้าไม่ลอยนะครับ เพราะว่าเขาให้ช่องแสงธรรมชาติมา คุณผู้ชายเวลาเห็นแฟนตัวเองเดินออกมาจากห้องเนี่ย ก็จะได้ไม่ต้องตกใจว่าเฮ้ยนี่ฮาโลวีนหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาจัดสรรพื้นที่ตรงนี้มาทำให้มีแสงธรรมชาติแต่งหน้าแล้ว สีตรงไม่เพี้ยน
ใช่ หน้าเราเวลาเราออกไปข้างนอกผู้หญิงเราอะเนาะมันก็ต้องแบบอยากจะสวยอยากอะไรที่มันดูแบบไม่แปลกถ้าบอกว่าอ่า
ไม่แปลก
<laughs> ไม่แปลก
แต่เป็นว่าอันเนี้ยดีจริงๆ ใส่ใจรายละเอียดมากๆครับ และนี่ครับก็เป็นห้องนอนที่สองครับ ต้องบอกว่าห้องนี้เนี่ยขนาดก็ใหญ่โต ไม่แพ้ master bedroom เลยนะบุ้ง คือมาดูแล้วตกใจเลย โอ้โห
นี่ถ้าไม่บอกว่าเมื่อกี้เนี่ยเราไปดู master มาแล้วห้องเนี้ยคิดว่าคิดว่าเป็น master นะเนี่ย
เพราะว่าเขาจัดสรรมาเนี่ยให้พื้นที่ของการนอนนะครับเป็นเรื่องสำคัญ แล้วเขาก็จัดฟังก์ชันออกมาเนี่ยอีกแล้วเห็นไหม
อ่า
บ้านตัวอย่างเขาก็จัดเป็นพื้นที่ walk-in closet เหมือนกัน แต่ต้องบอกอย่างนี้ครับเพื่อนๆว่าตรงนี้ไม่ได้ทำขีดจำกัดเอาไว้ให้เพื่อนๆเนี่ยต้องทำเป็น walk-in closet อย่างเดียวนะ อาจจะทำเป็นพื้นที่อย่างอื่นก็ได้ เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าเขาให้พื้นที่มาค่อนข้างเปิดโล่ง แล้วก็มีห้องนอนที่ สาม ด้วย ขนาดอาจจะเล็กลงนิดหน่อย แต่ต้องบอกอย่างนี้ครับบูมว่าเขาก็จัดฟังก์ชันออกมาแล้วทำให้เรารู้สึกว่าหืมมันก็ใหญ่อยู่ดีอะ
ใช่ใช่แม้กระทั่งแบบทุกห้องแม้กระทั่งห้องนอนที่สองหรือห้องนอนที่สามเนี่ยก็จะมีระเบียงเป็นของตัวเองด้วยนะคะ
ใช่ ให้ทุกห้องเลย พาเพื่อนๆมาดูในส่วนของครัวบ้างดีกว่าครับ ก็พื้นที่นี้ครับต้องบอกว่าพอเรามีพื้นที่ที่เป็นสัดส่วนของครัวเนี่ยมันก็กระตุ้นความเป็นเชฟในตัวพวกเราออกมาครับแม่
โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะที่ชอบทำอาหารแบบบุ้งเนี่ยค่ะจะชอบมากๆเลยค่ะเพราะว่ามันสามารถทำได้ทั้งครัวฝรั่งแล้วก็ทำเป็นครัวไทยด้วยด้วยโดยที่เราเนี่ยสามารถติดตั้งคูดเองได้แบบนี้เลยอืม
อ่า ใช่ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับเราก็อาจจะจัดสรรพื้นที่ที่เป็นในสไตล์ครัวที่เราต้องการได้เพราะว่าบางคนอาจจะต้องการเตาปิ้งขนมปังหรือเตาอบก็สามารถใส่ตรงนี้ได้เพิ่มเติมนะครั่บแต่ว่าตัวพื้นที่โครงสร้างตรงนี้เขาให้มาแบบนี้เลยครับ
ใช แล้วอย่างนี้ที่ดีกว่าเดิมนะคะก็คือว่ามันเป็นแบบหน้าต่างเปิดปิดแบบนี้เลยซึ่งเวลาทำอาหารเสร็จปุ๊บเราก็สามารถส่งออกไปด้านนอกทางนี้ได้เลยด้ว่ย
ใช ภาพรวมของโครงการนี้นะครับจากที่ปินได้พาเพื่อนๆเนี่ยไปดูมาแล้วนะครับตั้งแต่ไซส์ M L และก็ เอ็กซ์ แอล นะครับจะเห็นได้ว่าเขาใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆภายในบ้านทุกสัดส่วนเลย layout ที่เราเห็นนะครับเพื่อนๆต้องบอกว่าเป็นการเชื่อมต่อระหว่างวัยครับไม่ว่าจะสูงวัยวัยทำงานหรือว่าวัยเด็กที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับทางเครือสถาพรนะครับเขาก็ได้ดีไซน์ภายในนะครับให้มีความเหมาะสมในเรื่องของอุปกรณ์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆไม่ว่าจะเป็น motion detector ระบบ System Alarm ทั้งหมดภายในบ้านนะครับแล้วก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งเพื่อนๆจะได้เห็นตลอดทั้งคลิปนี้อยู่แล้ว
ถ้าถามเลยนะคะเอาแบบจริงๆก็คือความคุ้มค่าเนี่ยยังไงที่นี่คุ้มค่ากว่าแน่นอนเพราะว่าทั้งด้วยราคาขนาดพื้นที่แล้วก็รวมทั้งส่วนกลางที่มันค่อนข้างจะใหญ่มากๆเลยแล้วโดยเฉพาะเมื่อกี้ที่เราไปดูห้องตัวอย่างมันอะคือเขาดีไซน์ไว้ดีมากจนเรารู้สึกว่าเฮ้ย คือมันเป็นแบบ มันเป็นโมเดลที่ทำเราเอามาทำต่อได้เลยอะค่ะ
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ครับใครที่กำลังสนใจดูหมู่บ้านจัดสรรหมู่บ้านเดี่ยวหรือกำลังสนใจที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับก็ฝากคลิปนี้ให้เพื่อนๆเอาไปประกอบการตัดสินใจครับไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe นะครับฝากช่องปรินชี้เป้าไว้ด้วยแล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ